เอาครับผมเนาะสวัสดี
พ่อหมอ
พ่อหมอ
เอาไหมมันออกอีกวันที่16
มันมีทุกงวด
แม่น เป็นแนวทาง
ครับผมฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเด้อพี่น้องเด้อสำหรับพ่อหมอดูครับผม เอา
เอาคนฝันมันก็ฝันเนาะแนวอาศัยความฝัน
ฝันแล้วเข้ามาแปลเอา
ฝันว่าผู้หญิงใส่
หื
ชุดขาว
งวดนี้บ่พ่อ
แม่น
โอ้ฝันแล้ว
เอาดอกนี้ดอกไม้เขาสีขาวมันเนี่ยนบเน็บหู
อืม
ว้าย บ่แม่น
เขามาหา
ค่ะ
จะมันไผดิล่ะ
เอาบ่เคยเห็น
บ่แล้วชุดขาว
สุดขาวพี่น้อง
เอ้า
อืม
มา สังห้อมเบิ่งเอาชุดขาวบ่เป็นไผ
หื
มันบ่เป็นไผนะว่าซั่น
โอ
โอ้ชุดขาวมาหา
แม่น
อืม
คันทัดดอกไม้แดงเขามาจังสิมีคออันนี้ดอกไม้ขาวอยู่
โอ้เอาขั้นเหน็บดอกไม้แดง
บ่ดี
พอดีบ่พ่อ
บ่ดี
ชุดแดงดอกไม้แดง
ผู้ใดก็สร้างบ่พอคัน
แม่น
โอ
โอ้ได้จำไว้ตัวนี้
้
เดี๋ยวเคาะมาสู่
โอ้โอ้
อืม
เป็นคนที่เฮาบ่รู้จักคันดอกไม้เหน็บหูสีแดงนี่
แม่น
ระวังไว้เลย
แม่น
โอ้พี่น้องฟังเอาเด้อ เคยเป็นเนาะเคยมาเคยมีจังซี่ แต่ว่าผู้นี้เหน็บดอกไม้สีขาว
แม่น
เพิ่นว่าจั่งใด
กตีใส่69กับ59
โอ้
หู5หู6
โอ้ดอกไม้
เหน็บหู
แม่น ส่วนสูงก็สิเป็น9ตีใส่สีหยาบๆอย่ามอนหลายมันบ่ถือ
อืม
โอ้ <laughs>
<laughs>
อันนี้พ่อฟันมือวันพระนี่บ่
วันพระบ่พ่อ
ก่อน
เมื่อวานมัน
ก่อนวันพระ หลังเลขออกแล้วซั่นน่ะ
แม่น
อ้อ
ออกแล้วฝันเลยแล้ว
เออเพราะว่าหลังเลขออกแล้วเพราะว่าวันพระพึ่งวันน่ะ
เฮ้ย
โอ้
ก็มันบ่มาให้เลขให้เบอร์ดอกแต่ย่างเข้ามา
ครับผม
สุเทียเข้ามามันสิ เอาของ
อืม
อันนั้นเทียก็เอากระทงเอาหยัง
ขันบักเบง
ขันบักเบงชุดหนึ่ง
เออคือจังว่านั่นแล้วฮ้องบอกหันหลังมา
แต่ว่ามันหักบ่เป็นชุดขาว
โอ้
หลายเที่ยอยู่เข้ามา
แต่ว่ามีขันบักเบงบ่ก็พ่อ
เอาขันบักเบงมาให้เด้สุดนั้น
โอ้งวดนั้นขันบักเบงถูกดิออกหยังก็ฮึ
อา เอาออกกัน
มันตีใส่ตัวไหนล่ะ
ฮ้องบอกสามตัวพู้นตั่ว
ห้องบอกสามตัวพุ่นน่ะ
งวดนั้น
ที่ว่ามีขันบักเบงนี่ล่ะ
อืม
อั่น อย่าลืมเด้อไปฮอดโคกขามมื้อหน้ามาน่ะหนึ่ง
เออ
อิหยังล่ะ
นั่นแหละ
990บ่ คือ9อิหยัง991 มันออก90คือมีหยัง
991
เออเก้า990
อืม
หรือ099จั่งซี้ล่ะ990พ่อ
990
มันบอกว่าอย่าลืม991มันออกลดลงตัวหนึงน่ะ
990 เออๆๆ990มันออกงวดนั้นสามตัว
อันว่าผู้เพิ่นเอาขันบักเบงมาให้นะ
อืม
คันเวียนมาย่างไปอย่าลืมเด้อล่ะ991ว่าซั่น
ครับผม
เออ
มันออก 990
โอ้
อาแม่น
โอ้ยเนาะ
แต่ว่าบ่ได้ใส่ชุดขาว
บ่
โอ้คันชุดขาวนี่
ก็เป็นที่เขาวันว่าก็ว่ามีโชค
โอ
ในตำราก็อย่าให้เป็นชุดดำชุดแดง
้
อื
โอ้ในตำรา
ม
แม่น ครับ
คันเห็น
เขาเอาดอกไม้มาให้หรือคัดดอกไม้สีแดงจังซี่ก็เอาเคาะมาสู่
โอ้
หรือนุ่งชุดแดงเข้ามาก็มีเคราะห์
อืม
โอ้เขามาหา
ฝันว่าได้ขี่ม้าแดงสิก็ยังไล่
โอ้
โอ
บ่แม่น้ว่าดีตัวนี้
ถ้าขี่ม้าขาวสบายเพิ่นว่า
โอ
โอ้โห้ โอ้เป็นตำราโบราณโบราณมา
อืม
แม่น
โอ้ เอาพี่น้องฟังเอาเด้อ
ว่า เหน็บหูมันก็สิหัวหาหัวหกตัวหูหาหูหกเนาะหัว
อืม
ก็สิมีหยังแล้วบ่หาเก้าหกเก้า
อา โอ
ตีใส่เก้าเลยหัว
้ หัว
เออสูงแน่
อืม
หาเก้าหกเก้า
อืม มาก็บ่ปากบ่ติง
บ่ตัดออกมาบ่เว้าบ่หยัง สุเทียมาเว้ามา
ครับ อืม
อืม
ใส่ชุด
ตีบ่ให้ถูก
อา
แม่น ซึ่งนั้นก็ส่งมากองไว้หั่นหม้องเกิบน่ะ ของใหม่ๆคือบ่มาให้
โอ้
ส่งเก่าๆน่ะมาเฮ็ดหยังว่าซั่น
โอ้
นุ่งมึงดูพ่อก็ยังว่าอยู่
<laughs> ส่งอะไรติ
โอ้
ส่งต่อมาไว้พุ่นติหม้องไว้
เอามาให้
โอ
ลองมึงดูก็ลองให้มันเบิ่งแล้ว
้ ติพ่อก็ได้
โอ้ดีอยู่ว่าซั่น ก็ตีใส่25น่ะออก27
เออ
โอ
โอ้้
เพิ่นก็ตีใกล้เคียงมากเลย
อืม
แม่นอยู่พี่น้อง
เย้
เป็นจั่งใดติ อืม ว่าหั้นก็ว่าแม่นยิงอยู่สั่งมั่งเลยพี่น้อง
ว้ายแต่ย่านแต่ออกน้ำคนเด้อ
เออ เนาะ
เคยออกอยู่ออกน้ำคนหลาย
เคยออกนำก้นแล้วพ่อหลาย
ออกหลาย
งวดนี้หลาย
งวดแล้วเด้
งวดแล้วแต่มาเอาน้ำพ่อนี่มันออกน้ำก้น
งวดแล้ว เอาน้ำคนหลายงวดแล้ว
เอออัน
อืม
ฝันเห็นวันพ่อ
ผู้เพิ่นเสียไปแล้วนะ
แม่อยู่เรือนอยู่บ้านเก่านั่นก็
เออ
98
บ่ออกนำก้นอีหลีเด้
โอ้ย
ออกนำก้นอีหลีงวดนี้ก็ได้ เออ
นำบ่ทัน
โอ้ น่ะอันนี้เป็นความฝันเด้อคุณ
เรียกออกแล้วฝันเลยเฮ้ยสั่งเป็น
โอ้ อืม
พ่อตีให้สองคู่นี่ติค่ะพ่อ
เรามาคิดว่า สองนี่มันเป็นหยังสองหยัง
ฮะ อืม
ก็ตีใส่สอง
อืม
อืม
ก็ซื้อ11 12เสร็จแล้วอันนี้
อืม
หรือมันอหย่างล่ะซื้อไปเป่านั่นล่ะ
อา
มันบ่มียานด้วยล่ะ
เออ
66ก็ซื้อ22 11 11หลายๆ
เออหนูหนูเนาะเป็นหนู <laughs> มันจะมานำก้นลงไว้จักหน่อยบ่
อืม 11
อืมมันจั่งใดแต่ว่าที่แน่ๆ
ลงให้แน่ลงให้แน่ก็เขียน
อืมตามตัว
เออ
เอาลงคนเนาะ
เดิมนี่เนาะ
ครับผมที่แน่
มันก็บ่หลายคู่
ฝันคักๆบ่ออกมันออกลงคน
ๆครับผมออกมากดหลายงวดแล้วพี่น้อง
เป็นหลายงวดแล้ว
เออ แต่ว่าที่แน่ๆที่ว่าฝันต่องวดก็คือพ่อแปลเป็นออกมาเป็น59
อ่า ห้า
69
5969
5969พี่น้อง
คือผู้หญิง
อย่าไป เลขทั้งอื่นมาไล่มันสิซื้อบ่ได้
อืมค่ะ
เออ
ตัวกัน 11
เออ
อีหยังก็ล่ะ
อันนี้ปู
เขามาสอนให้อีหยังก็
ตัวกัน
อาจารย์ตีอาจารย์ตื้อคือหยัง
ตัวกัน11นะเอาของเพิ่นดอกพ่อเนาะ
<laughs> อันนี้ก็เป็นความฝันของ
ของ
พ่อหมอดูเพิ่น
แม่น
เพิ่นแปลออกมาจังซี่แหละ ฝันสั้นๆตัวนี้แม่นบ่พ่อ
แม่น
อืม โอ
ผู้หญิง้ใส่ชุดขาวมาหา
บ่เอาซีมานำบ่พ่อ
แม่น ฮะ
ซีผู้หญิงบ่เกี่ยว
บ่เป็นจักเที่ย
เอ้าบ่โอ้บ่แม่นพี่
โอ้บ่แม่น
เขามาหลายเที่ยแล้วบ่เป็น
น้อง โอ้
บ่ติดเลย
อืม
บ่ติดสี่
ค่ะ
อืม
ก็คิดว่าอยู่บ่ให้หลาย
อืม
5969ตัวกัน 11ตัวเดิมเนาะพ่อเนาะ
แม่น แม่น 11นี่
มีส่ำนี้ ถิ่มบ่ได้ดอก
ที่บ่ได้
ตามมา
มันเคยไล่คน
มันก็บ่หลายคู่ดอก
โอ้ยคักให้
มันก็อยู่ซั่น
บ่ออกไปตังเงิดเอ้ย
เนาะ
ก็ฝันเห็นพ่อนั่นล่ะ
โอ้ยนั่นก็ได้พ่อมั่นใจคักเลย
อ่า อ่า
98 98
มันก็ฮู้จักนำแล้วซื้อแล้วก็แล้ว
เออ <laughs> โอ
เออ้
เอ้ยหลายคน
ไล่ ออกน้ำกลนพี่น้องเนาะ
อืม
เอาตามนั่นล่ะก็คือความฝันสั้นๆผู้หญิงใส่ชุดขาว
อ่ะ เพราะว่า สายบุญหลาย
มาดูอยู่มาเลาะเรื่อยอยู่อันฝันน่ะ
อื
โอ้
นี่นี่ละ
มอืมเพิ่นมาอยู่พุ่มแถวนี้บ่เนาะพ่อเนาะ
ที่ต้นไม้นี่ละ หมู่รถเจ้าจอดนี่ล่ะ
เพิ่นออกมาจาก
อืม
ต้นไม้ใหญ่นี่บ่หึ
แม่น
หมอยืนอยู่นั่นเนาะ
เออ
ตัวนี้เป็นผู้ชายนี่
ฮะ
โอ้คันแม่นฟังนี่
นี่ต้นนี้
บักมี่
ผู้ข้างพูด อันนั้นผู้ยิ่ง
โอ้ โอ้
โอ้เพิ่นออกมาแล้วหาพ่อ
ส่วนมากก็สิมาแต่ทางนี้เนาะ
แม่นเนี่ย
ผู้หญิงนี่สิมาแต่ทางนี้งวดนั้นก็ว่าต้นมะขามก็งวกบอก
อืม เออ เพิ่นออกมาแต่ไหนนั่น
อีนาง หนึ่งคน
อืม
หนองคาย
ของใคร
อืม
มาดู
โอ้ค่ะพ่อ
ย่างออกไป
อืม
ไปฮอดต้นไม้ล่ะรถก็จอดอยู่จังรถเจ้าล่ะ
อืม
ครับ
อืม
บ่ทันฮอดรถ ไวๆกลับมา
พี่น้อง FC ครับผมเนาะ
กำลังถามอืมฮะ
ก็ สรุปก็คือนี่แหละ
เออ 59
ก็คือชุดต่องวด เนาะ
คันว่าเอางวดนี้ก็เอางวดนั้นละ
อ่า
11นี่ละ
บ่เล็กหน่อยๆเนาะพอเนาะ
แม่น
ถือว่าหน่อยๆเลยแขนๆนี่นี่
โอ้ยฝันคักให้เว้ย
อืม
อยู่สั่งมั่งเนาะ
บ่อยู่เสียจังไดล่ะ
เสียบ
อืม
อืม อืม
เอาขอบคุณพ่อหมอดูนะคะ
นี่แหละ ครับผมเนาะทั้งหมดทั้งมวล
พุ่นไปออกย่างโคมใส่ต้นไม้พุ่นเก้า
<laughs>
09
โอ้
มุงกงศูนย์
เอาหนาคมเจ้
กันบ่มี
อ่า
งอลงมาไปเห็นอยู่ใต้
โอ
เออ้
เว้ยมันหนาปานนั้นบ่ติดดอกบ่ได้
อื
เนาะ
บ่
ม
เอามาเนี่ยครับผมงวดนี้อาตมา
อืม
เรียกตัวเก่าพี่น้องเนาะตามเพื่อออกมาเนาะมาหันฝันคักคักอยู่สั่งมั่งตายเลยพี่น้องเนาะ
ตัวเก้าจะทิม อืม อืม
ยิ่งหนู เนาะแล้วก็พ่อฟัดต้องงวดพ่อได้แปลออกมาเป็นจังซี่ ฝากก่อนพ่อแม่พี่น้อง FC ขอให้เฮงๆปังๆครับผมสวัสดีครับครับผมเอาขอบคุณคุณพ่อหลายๆครับผม
อ่าสวัสดีค่ะ สายบุญเพิ่นก็